สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ดาตื่นเต้นมาก ๆ เลยนะคะ ทางบริษัทExcellent for Life นะคะที่มาแจ้งข่าวดีนะคะให้กับพี่น้องทุกคนว่าวันนี้ทางบอสนะคะคือคุณสมพงษ์ใจดีเฉยนี่รู้สึกห่วงใยพี่น้องนะคะที่เคยทานคอลลาเจนวาร์ปอยู่จากสมัยก่อนนะคะราคา กล่องละ 100 บาทนะคะและตอนนี้ยุคโควิดด้วยทุกคนอยากจะทานสินค้าต่อเนื่องนะคะแล้วก็จะได้ดูแลสุขภาพวันนี้นะคะทางบริษัทได้ปรับราคาสินค้านะคะคือคอลลาเจนนะคะแล้วก็ตัว DTY นะคะตัวคอลลาเจนตัวนี้นะคะปรับราคาลงนะคะเหลือ 100 บาทเหมือนเดิมมี 7 ซองนะคะ อย่างนี้ยังไม่รวมค่าขนส่งคือ 100 บาทเหมือนเดิม แล้วก็ตัว DTY ด้วยที่เกี่ยวกับดูแลสุขภาพของลำไส้นะคะ อันนี้เป็นนมโยเกิร์ตนะคะใน 1 กล่องนี้ก็มีอยู่ 3 ซอง อันนี้ก็คอลลาเจนอยู่ 7 ซองนะคะพี่ดารู้สึกขอบคุณแล้วก็ตื่นเต้นนะคะกับสมาชิกนะคะหรือว่าลูกค้าที่ทานคอลลาเจนอยู่แล้วทานดีนะคะ ทานแล้วเห็นผลนะคะแต่ที่สำคัญบอกได้เลยว่าถ้าต้องการให้เราเห็นผลชัดเจนนั้นเราจะต้องทานต่อเนื่องนะคะถ้าเราทานแค่1ชุดเนี้ยเราอาจจะอาการดีขึ้นแต่ว่าเห็นผลยังไม่ชัดเจนเพราะอย่างน้อย1เดือนหรือ2เดือนหรือ3เดือนขึ้นไปเราจะเห็นผลชัดเจนว่านะคะผิวเราในอาทิตย์แรกที่เรารู้สึกได้ก็คือผิวมันจะลื่นขึ้นนะคะผิวลื่นขึ้นรูขุมขนกระชับเล็กลงสิวฝ้าก็จะลดลงนะคะคนที่เป็นสิวเยอะนะคะทานวาร์ปคอลลาเจนตัวนี้เข้าไปนะคะทานต่อเนื่อง1เดือนขึ้นไปสิวก็จะค่อยๆยุบลงนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ทางบริษัทก็อยากให้พี่น้องทุกคนได้ดูแลสุขภาพนะคะไม่ว่าเราจะเป็นผู้บริโภคนะหรือเราเป็นนักธุรกิจก็สามารถที่จะทำตลาดได้ง่ายขึ้นเพราะว่าราคาสินค้ามันเหมาะสมกับตลาดรากหญ้าที่สามารถทุกคนสามารถซื้อได้นะคะวันนี้นะคะเหลือ100 บาทนะคะอันนี้ก็เหลือ100 บาทจากเราราคาขายปลีก150 บาทสมาชิก100 บาทนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกอยากได้ซื้อของในราคาสมาชิกวันนี้นะคะเราก็ซื้อวาร์ป10 กล่องนะคะก็คือ 1,000 บาทแล้วก็มีค่าขนส่งอีก100 บาทนะคะก็ จะได้เป็นสมาชิกฟรีนะคะแต่ว่าตัวนี้คะแนนในสำหรับคนที่เป็นสมาชิกเก่าคะแนนจะเหลือกล่องละ55คะแนนนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นถ้าคนที่สมัครใหม่ต้องให้ได้500 PV ขึ้นไปนะคะก็เท่ากับ1รหัสนะคะก็คือ10กล่องได้วาร์ป10กล่องหรือจะเอามาคู่กันวาร์ป5 DTY 5ก็จัดชุดไปเลยนะคะจะได้ดูแลล้างสุขภาพลำไส้สุขภาพของผิวพรรณของเรานะคะ1ชุด10กล่องราคา 1,100 บาทก็ได้เป็นสมาชิกฟรี และที่สำคัญมากไปกว่านั้น เพราะว่าในเดือนหน้าเดือนสิงหาทางบริษัทจะออกแพลตฟอร์ม iMall ขึ้นมาเพื่อทำการตลาดช้อปปิ้งแบบออนไลน์ ที่ให้ทุกคนนั้นเพิ่มช่องทางในการสร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ เราซื้อเองในฐานะที่เราเป็นลูกค้าเราก็จะได้เงินคืนมา 5% นะคะ ถ้าเราแชร์ลิงก์ไปให้เพื่อนเราก็จะได้ค่าแนะนำ 15% เพราะฉะนั้นพี่อดาบอกได้เลยว่าเดือนกรกฎานี้เป็นเดือนที่ตื่นเต้นที่สุดที่ทุกคนถ้าเห็นโอกาสนะ มาทำธุรกิจสร้างรายได้กับ Excellent for Life ในแพลตฟอร์มของ iMall ด้วยราคาสินค้าราคาหลักร้อยอันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นฝากทุกคนไว้นะคะ และพิเศษพิเศษนะคะ วันที่ 5 นะคะ กรกฎาคมนี้นะคะทางบริษัทนะคะ โดยบอสนะคะ คุณสมพงษ์ใจดีเฉย แล้วก็ท่านที่ปรึกษาดรกิตติพันธ์ แล้วก็เภสัชนะคะ คือน้องเต้ที่จะมาให้แนะนำความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเรากับพี่น้องชาวภาคใต้นะคะ ในวันที่ 5 นะคะ เวลาบ่ายโมงที่โรงแรมสีลมหาดใหญ่นะคะซึ่งถ้าคนที่ไม่เคยไปก็จะอยู่หลังโรงพักหาดใหญ่ เพราะฉะนั้นอยากฝากพี่น้องทุกคนว่าวันที่ 5 ถ้าใครอยากจะเจอบอสนะคะ แล้วก็ท่านที่ปรึกษาได้มาอัปเดตข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะ เรื่องการเป็นสมาชิกแล้วก็มีโปรที่แรงๆนะคะ ก็จะมาแนะนำด้วยในวันที่ 5 นะคะ หรือว่าวันนี้ถ้าใครอยากรู้ก่อนวันนี้ในห้องเรียนของ Excellent for Life นะคะ ด็อกเตอร์นะคะท่านที่ปรึกษาก็จะมาแบ่งปันอัปเดตข้อมูลเรื่องการปรับราคาสินค้าลดลง แล้วก็เรื่องโปรต่างๆ เวลาบ่ายโมงตรง ถ้าเป็นสมาชิกเก่านะคะ บ่ายโมงตรงนะคะ ก็เข้ามาดูมาฟังได้เลยนะคะ และอีกข้อหนึ่งนะคะสำหรับน้องใหม่นะคะที่เห็นโอกาสวันนี้นะคะ ถ้าใครที่ซื้อของในวันที่ 5 นะคะ ก็คือไม่มีค่าขนส่งเยี่ยมมากเลยก็คือได้วาร์ปไป 10 กล่อง 1,000 บาท DTY ถ้าใครเอา DTY ก็ 10 กล่องเหมือนกัน หรือจะจัดชุดคู่กัน DTY 5 วาร์ป5ก็เท่ากับ1 ชุดนะคะ แล้วก็ 1,000 บาทได้เป็นสมาชิกฟรี ได้ลิงก์ iMall ฟรี แล้วก็ได้ค่าแนะนำเวลาเราแชร์ลิงก์ไปให้เพื่อนเดือนสิงหา เราก็ได้ค่าบอกเพื่อนต่ออีก 15%รายได้ต่างๆ ทุกตัวเราได้หมดเลย เพราะฉะนั้นอยากฝากทุกคนว่าอย่ามองข้ามโอกาสอันนี้ไปนะคะวาร์ป100 บาทเหมือนเดิม DTY 100 บาทเหมือนเดิมสำหรับสมาชิก เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเข้ามาเป็นสมาชิกกันเยอะๆนะคะ และวันที่ 5 ฟรีค่าจัดส่งเช่นกันนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ